กลับสวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้เราทั้ง 3 ท่านนะคะได้รับเกียรติมาจากหัวหน้านักวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.พันนีสวนเพลงนะคะได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิรมานบุญธรรมและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรนุชโสภาวันนี้เราทั้ง 3 ท่านนะคะก็จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยนำเสนอแลกเปลี่ยนนะคะรวมถึงนำเสนอนวัตกรรมและองค์ความรู้ที่สำคัญซึ่งเป็นผลผลิตมาจากชุดวิจัยโครงการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารของชุมชนในเขตพื้นที่การท่องเที่ยวภาคตะวันออกเมืองรองนะคะซึ่งเราได้รับทุนมาจากบพข.นะคะหรือว่าหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้เราได้ดำเนินโครงการมานะคะเกือบ1 ปีแล้วนะคะเราได้มีผลผลิตที่มีความสำคัญมากในเรื่องของ gastronomy เพื่อใช้ gastronomy หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารของชุมชนเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนในฐานรากและรองรับการท่องเที่ยวในยุคของวิถีชีวิตใหม่ด้วยนะคะซึ่งในการดำเนินการโครงการเนี่ยเราจะประกอบไปด้วย3โครงการย่อยนะคะโดยเริ่มจากโครงการที่1นะคะโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิรมานบุญธรรมนะคะหรือว่าท่านอาจารย์คมของเรานั่นเองนะคะว่าในการดำเนินการโครงการนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ
ค่ะในโครงการย่อยหนึ่งนะคะจะดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารชุมชนในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองรองฝั่งตะวันออกระยองจันทราดนะคะ โดยเราจะได้ดำเนินการแรกเลยคือการสังเคราะห์องค์ความรู้ภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้านใน3จังหวัดคือระยองจันทราดเนี่ยนะคะหลังจากสังเคราะห์ภูมิปัญญาอาหารแล้วเราจะดำเนินการศึกษาตำรับอาหารภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อนำไปสู่การประกอบอาหารท้องถิ่นรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหาร10ตำรับด้วยกันค่ะ
ค่ะ
แล้วในการดำเนินการในครั้งนี้เราก็จะดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารท้องถิ่นเป็นของที่ระลึกเพื่อสร้าง มูลค่าเพิ่มและส่งเสริมการท่องเที่ยวอีก4ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะนำองค์ความรู้จากการสังเคราะห์จากการศึกษาตำรับจากการสร้างนวัตกรรมอาหารเป็นอาหารที่ระลึกเนี่ยนะคะก็นำไปสู่การถ่ายทอดสู่ชุมชนนะคะเพื่อเป็นการสร้างขีดความสามารถของชุมชนในการพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองรองชายฝั่งตะวันออกของเรา นะคะ ภาคตะวันออกของเราเนี่ยอุดมและมั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย
ใช่ค่ะ
ทรัพยากรหนึ่งที่สำคัญคือทรัพยากรอาหารทางทะเล
ค่ะ ค่ะ
ทรัพยากรอาหารที่สองที่สำคัญคือเป็น ทรัพยากรพืชผักผลไม้ที่เป็นพืชผักสมุนไพร
อืม ค่ะ
นะคะแล้วนำ ทั้งที่เป็นทรัพยากรอาหารทางทะเลและทรัพยากรอาหารที่เป็นพืชผักผลไม้นะคะนำมาบูรณาการเป็นตำรับอาหารเช่นแกงไก่กล้วยพระ
อืม เช่น อ๋อกล้วยพระคืออะไรคะ
นะคะที่ ค่ะกล้วยพระหมายความว่ากล้วยซึ่งมีคุณลักษณะพิเศษคือลำต้นฐานของกล้วยเนี่ยจะใหญ่
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีกาบกล้วยนะคะกาบกล้วยแล้วยางกล้วยเนี่ยค่ะก็จะมีสีเหลืองๆสีส้มนะคะก็จะเหมือนสีของจีวรพระ
อืม ค่ะ อื
กล้วยพระ มีคุณลักษณะพิเศษคือไม่ได้แตกงอกค่ะ
ม ค่ะ
เจริญเติบโตด้วยการแพร่พันธุ์เผยแพร่พันธุ์ด้วยเมล็ด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อต้นมันตายไปนะคะมันก็จะต้องเจริญเติบโตด้วยเมล็ด
ค่ะ
ทีนี้นะคะมันเป็นภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้านที่ มันเป็นภูมิปัญญาอาหารพื้นบ้านที่เมื่อเราใช้ทรัพยากร อันนี้ไปแล้วเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นต้นไม้ของในชุมชนแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คนที่ตัดกล้วยไปรับประทานหนึ่งต้น
อืม
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็แล้วแต่
อืม
จะต้องปลูกกล้วยนี้ทดแทนไปอีก 2ต้นอันนี้เป็นภูมิปัญญานะคะภูมิปัญญาที่อยู่ในวิถีชีวิตและยังนำไปสู่ภูมิปัญญาที่นำไปสู่การอนุรักษ์พืชผักผลไม้ให้คงอยู่นะคะแล้วอันนี้ค่ะเป็นภูมิปัญญาด้านอาหารที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้อย่างดี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วนอกจากนั้นเขายังมีเขาเรียก Eco Museum นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ทางด้านสิ่งแวดล้อมที่บูรณาการวิถีชีวิตที่ไป
อ๋อ ค่ะ
เกี่ยวพันสอดคล้องกับทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นป่าไม้เป็นภูเขาไปสอดคล้องกับทรัพยากรธรรมชาติจากทะเลอันนี้ค่ะน่าสนใจมากค่ะน่าสนใจค่ะขอเชิญติดตามรายงานผลการวิจัยของเราได้ซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับในโครงการย่อยที่1นะคะโดยหลักๆเนี่ยทางทีมเรานะคะพัฒนา3เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Gastronomy นะคะสิ่งแรกเลยที่เราทำคือทำเรื่อง Gastronomy Story เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรวบรวมสังเคราะห์องค์ความรู้ต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตชาวชองนะคะหรือรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆที่มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของ ทางทะเลแล้วก็ในเรื่องของพืชผักสมุนไพรในท้องถิ่นด้วยนะคะหลังจากนั้นเราจะพัฒนา Gastronomy Recipe 10 ตำรับอาหารพื้นถิ่นซึ่งอันนี้น่าจะเป็น
ใช่ค่ะใช่
signature ที่สำคัญนะคะแล้วก็จะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญด้วยเพราะว่าเราได้มีการรวบรวมสังเคราะห์องค์ความรู้และเราเนี่ยได้นำวัตถุดิบจากท้องถิ่นขึ้นมาพัฒนาเพื่อเป็นตำรับที่จะนำไปสู่การประกอบอาหารที่มันเป็นตำรับมาตรฐานด้วยนะคะนอกจากนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราพัฒนา
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Gastronomy Souvenir นั่นก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่เป็นอาหารแปรรูปเป็นของฝากของที่ระลึกที่มีความสำคัญเมื่อเราไปเที่ยวใน 3 จังหวัดนะคะภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดแล้วเราได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตนะคะเราได้รับประทานอาหารที่อร่อยเราได้ enjoy กับธรรมชาติแล้วก็ความสวยงามแล้วเนี่ยเรายังได้ซื้อของกลับไปฝากคนที่เรารักด้วยนะคะในส่วนของโครงการย่อย2ค่ะท่านอาจารย์เฟิร์สคะหรือว่าท่าน
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรานุชโสภานะคะท่านอาจารย์เฟิร์สก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรทุนมนุษย์การพัฒนานักสื่อความหมายการพัฒนายุวมัคคุเทศก์นะคะอยากให้ท่านอาจารย์เฟิร์สได้เล่านะคะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญค่ะ
ค่ะค่ะนอกจาก พวกทรัพยากรนะคะที่เกิดขึ้นเองนะคะตามธรรมชาตินะคะของพื้นที่หรือว่าในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะคะที่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คนเราเนี่ยได้สร้างขึ้นแล้วเนี่ยซึ่งต่อมาเนี่ยกลายมาเป็นทรัพยากรสำคัญนะคะหรือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญนะคะต่อการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยแล้วเนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเรื่องของคน
ค่ะ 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 อืม อืมใช่ค่ะ
นะคะหรือว่าทุนมนุษย์นั่นเองนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะถ้าเราไม่มีการ
ค่ะ
สร้างสรรค์นะคะหรือพัฒนาโดยมนุษย์เนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะไม่เติบโตนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปได้ไม่ดีพอนะคะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจึงมองเห็นความสำคัญนะคะของเรื่องทุนมนุษย์โดยเฉพาะประเทศไทยเราเองนะเป็นประเทศที่
อืมค่ะ
มีเรื่องของทรัพยากรการท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญมากเลยแล้วก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะก็เป็นพื้นที่ที่อย่างท่านอาจารย์พิรมานเนี่ยได้กล่าวไปนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายนะคะในเรื่องของทรัพยากรการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงด้วยนะคะต่อการท่องเที่ยวของไทยไม่ว่าจะเป็นจากคนในประเทศเราเองนะคะหรือว่าชาวต่างประเทศก็ตามนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะเกิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปัญหานะคะเรื่องของโรคระบาดนะคะแต่
ค่ะโควิด
ว่ายังไงก็ตามนะคะ การท่องเที่ยวนะคะในอนาคตเนี่ยก็คงต้องกลับมานะคะแล้วสิ่งหนึ่งเลยก็คือเราก็ต้องพัฒนาหรือเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของบุคลากรหรือว่าคนของเรานะคะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
โครงการย่อยที่2เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์นะคะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Gastronomy Tourism Manpower นะคะอันนี้ก็คือเพื่อรองรับการท่องเที่ยววัฒนธรรมอาหารไทยของชุมชนนะคะในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวภาคตะวันออกนะคะชายฝั่งภาคตะวันออกนั่นก็คือจังหวัดระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะแล้วก็การพัฒนาทุนมนุษย์ของโครงการย่อยที่2ของเราเนี่ยนะคะก็จะมี
ค่ะ
อยู่2กลุ่มที่สำคัญ
ค่ะ
นะคะก็คือในเรื่องของ มัคคุเทศก์คล้ายๆมัคคุเทศก์นะคะแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าลักษณะการทำงานก็ไม่แตกต่างกันนะคะคือต้องให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะเรื่องของ
ค่ะ อืม
กฎเกณฑ์นะคะหรือว่ามารยาทหรืออะไรต่างๆหรือว่าข้อมูลที่สำคัญนะคะแต่ว่าก็จะมุ่งเน้นนะคะหรือว่าโฟกัสไปนะคะในเรื่องข้อมูลที่เป็นของภาคตะวันออกนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่า
อืม ค่ะ
หัวข้อใหญ่ของเราก็เป็นเรื่องของอาหารไทยนะคะดังนั้นเนี่ยมัคคุเทศก์ก็ต้องมีความรู้นะคะในเรื่องของอาหารไทยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากตอนนี้นะคะที่เราทราบกันดีอยู่นะคะก็คือเรื่องของ โรคระบาดเนี่ยนำมาซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ฉุกคิดนะคะนอกจากข้อมูลต่างๆทั่วไปที่เราต้องบรรยายแล้วเนี่ยนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะหรือว่า
อืม ค่ะ
ต้องเตรียมความพร้อมก็คือในเรื่องของ ความสะอาด
อืมใช่ค่ะ
นะคะเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะดังนั้น
ค่ะ
นอกจากหลักสูตรมัคคุเทศก์ทั่วไปแล้วนะคะหรือว่าผู้นำเที่ยวทั่วไปแล้วนะคะอีกหลักสูตรหนึ่งที่เราจะพัฒนานั่นก็คือเรื่องของบุคลากรนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเรื่องของอาหารไทยนี่แหละนะคะก็คือหลักสูตรหลักสุขาภิบาลอาหารนะคะและการปรุงอาหารปลอดภัยนะคะเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารนะคะหรือที่เห็นที่ข้างหน้านี้นะก็คือเรื่องของ
อืม ค่ะ
safe cooking นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวมาไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันนะคะหรือว่าชาวต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เขามาเนี่ยก็คือเขาก็อยากจะลองชิมเนาะอาหารในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอาหารปรุงขึ้นมาหรือว่าอาหารจากธรรมชาติพวก
อืมใช่ ค่ะ
ผลไม้อะไรทั้งหลายนะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารที่จากคนที่เราปรุงเนี่ยที่ทางอาจารย์พิรมานเนี่ยจะนำเสนอนะคะเมนูที่เป็นจุดเด่นหรือเป็นไฮไลท์นะคะอยู่10 เมนูแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องแฝงไปในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะ concern ในเรื่องของมาตรฐานความสะอาดนะคะซึ่งอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ที่ ได้รับการอบรมเนี่ยก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้หรือปรับใช้เพื่อให้เกิดความมั่นใจจากนักท่องเที่ยวแล้วก็จะนำมาซึ่งรายได้เข้าสู่ชุมชนหรือว่าท้องถิ่นของเราด้วยค่ะ
อืม ค่ะโอ้มากมายเลยนะคะในส่วนทั้งโครงการย่อย1โครงการย่อย2นะคะ คราวนี้ก็จะกลับมาสู่โครงการย่อย3นั่นก็คือจะเป็นการพัฒนาในเรื่องของการตลาดรวมถึงมีการทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวที่เราพยายามเชื่อมโยงนะคะกับแหล่งท่องเที่ยวในเชิงอาหารด้วยนะคะแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นมาในเชิงประวัติศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นมาในเรื่องของวิถีชีวิตธรรมชาติต่างๆเหล่านี้นะคะจะถูกบูรณาการเข้าด้วยกันเพื่อสร้างนะคะเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวให้รองรับแล้วก็นำเสนอประสบการณ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารของชุมชนและรองรับในการท่องเที่ยวในยุควิถีใหม่ด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็จะเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่วันนี้เราได้มีโอกาสนะคะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยนะคะ
ค่ะ
ในซีรีส์ต่อไปเนี่ยเรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดจากการท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแล้วเรายังมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่พัฒนาขึ้นในชุดวิจัยโครงการนี้เป็นแห่งแรกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารแปรรูปนะคะต่างๆที่ทานแล้วเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็จะมีเรื่องราวมีสตอรี่มีตำนาน นะคะรวมถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางด้านการท่องเที่ยวใหม่ๆด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้พัฒนาบุคลากรให้เป็นเชฟชุมชนที่มีความสามารถในการที่จะทำอาหารอร่อยมีเรื่องเล่าและสิ่งที่สำคัญคือสะอาดถูกสุขลักษณะนะคะแล้วเราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดนี้ขึ้นสู่ตัว Gastronomy Digital Thailand Platform เพื่อเป็นการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีทั้งในส่วนของ on-site แล้วก็ออนไลน์ด้วย และท้ายที่สุดนี้นะคะทางเราเนี่ยได้พัฒนาลักษณะของการที่จะฝึกอบรมให้ความรู้กับบุคลากรทั่วไปผู้ที่สนใจในเรื่องของ Gastronomy นะคะเรามีหลายหลักสูตรที่เราจะเปิดอบรมให้ฟรีนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขาภิบาลอาหารนะคะการประกอบอาหารนะคะตำรับอาหารนะคะรวมถึงการที่จะเป็นนักสื่อความหมายเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอาหารนะคะสำหรับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ ในตอนต่อไปนะคะเราก็จะตัด การนำเสนอนะคะเป็น part แล้วก็โปรดติดตามว่าพวกเรานี้จะมีเรื่องเล่านะคะมีผลิตภัณฑ์ในตอนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากงานวิจัยนะคะอาจจะเป็นอะไรนะคะ
น้ำพันช์ค่ะพันช์
ให้ท่าน
น้ำพันช์ผลไม้
ค่ะอันนี้ประกอบไปด้วยอะไรค่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
นะคะที่ถูกสุขลักษณะ อันนี้เรานำวัตถุดิบในชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นเขาเรียกผลไม้ที่เขาเรียกเป็นน้ำเสาวรส นะคะ
อ๋อค่ะ
น้ำเสาวรสที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ แล้วเรานำมาพัฒนา
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราก็ดำเนินการเรียนการสอนในสวนดุสิตของเรานะคะแล้วอาจารย์ที่พัฒนาสูตรนี้ก็
ค่ะค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ พัฒนาขึ้นผลิตภัณฑ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นจากวัตถุดิบที่หาได้ง่าย
อืม
เป็นการทดลองเหมือนกัน แต่อันนี้ยังไม่ได้ผลของการวิจัยนะคะ
ค่ะ
เป็นแค่ผลิตภัณฑ์ซึ่ง
<chuckles> ค่ะ
ลองหยิบจับ ที่เป็นพืชผักสมุนไพรของภาคตะวันออกเนี่ยมาดูว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคนะคะ
ตอบรับดีมาก ดีมากอันนี้วันนี้นะคะที่เอามาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างเนี่ยเราได้นำเสนอนะคะรับออเดอร์มาจากทางคณะรัฐมนตรีนะคะเราได้มีโอกาสที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สู่มือ
ค่ะ รับออเดอร์ ค่ะ
คนที่มีความสำคัญในระดับประเทศอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของขนมนะคะพื้นบ้านที่เราได้ลงไปศึกษาแล้วเราก็จะพบว่าในภูมิภาคภาคตะวันออกเนี่ยมีขนมแปลกๆซึ่ง
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้รับความสนใจเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมชุมชนริม ที่หนองบัวนะคะขนมบอบแบบแล้วก็จะมีขนมพื้นถิ่นที่ได้รับอิทธิพลมาจากทั้งกัมพูชาแล้วก็เวียดนามด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขนมบันดุก
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขนมบันดุกนะคะเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปเนี่ยโปรดติดตามเพราะว่าเราก็จะพยายามนำเสนอนะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ด้วยแล้วก็จะมีบางส่วนที่เราจะมีทำ cooking class ด้วย
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็เราจะพยายามนำเสนอข้อมูลรวมถึงความก้าวหน้า นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่เราเกิดขึ้นจากองค์ความรู้จากนวัตกรรม รวมถึงการที่เราจะสานประโยชน์และมุ่งสู่การนำผลการวิจัยนั้นไปปรับปรุง แล้วก็ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารของประเทศไทย ให้กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของอาหารโลกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ